คือ ต้มเค็มไก่นะครับ คือตอนนี้เราจะรวมมาแล้ว ชิ้นส่วนที่เราปรุงเข้าไป เราจะอธิบายให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีรากผักชีนะครับ แล้วก็ขิงอ่อน กระเทียมทุบ แล้วก็หัวหอมทุบนะครับ นี่ครับ มีแค่นี้ครับที่ใส่เครื่องปรุงครับ เครื่องปรุง จะมีซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสแม็กกี้นะครับ แล้วก็นี่ครับซีอิ๊วดำ เพื่อเพิ่มสีสันของงานครับ แล้วแต่ว่า เด็ดที่สุดนะครับพริกไทยอ่อน ต้องยี่ห้อนี้นะครับ ไล่ทิพย์นะครับพริกไทยอ่อนจะหอมที่สุด ครับผม เดี๋ยวเราไปดูติดตามกันต่อเลยครับว่า ขั้นตอนต่อไปทำอะไร เรามาดูไปก็เคี่ยวน้ำตาลทรายนะครับ เคี่ยวน้ำตาลทรายให้เป็นสีอย่างนี้ ให้มันแดงครับแดง ให้มันแดง อย่าให้ไหม้นะครับ อย่าให้ไหม้ ครับ ให้มีสีอย่างนี้ครับ ให้มันจะออกแดงๆนะครับ ต่อข้ามมันนะครับ การเคี่ยวน้ำตาล อย่าให้ไหม้เด็ดด้วยเด็ดขาด เคี่ยวเป็นน้ำสีครับ เพราะว่าอาหารของเราจะออกมาจะเป็นสี ที่แบบ คล้ายๆตุ๋นแต่ไม่ใช่ตุ๋นนะครับ นี่ครับตัวนี้ ทิ้งไว้ก่อน นะครับ เราก็สามารถใส่ เนื้อสัตว์แล้วก็เครื่องที่เราเตรียมไว้ได้ใส่ได้เลยครับ ครับผมใส่ไปแล้วครับเนื้อของเรา คนครับคน อย่าให้ไหม้ นะครับ ตอนรู้สึกว่าน้ำตาเราจะแข็งนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับถ้าเราที่เกียจไปอย่างนี้เลยครับ น้ำครับ เติมเลยครับน้ำ ให้กัดประมาณว่า ให้เนื้อสัตว์ที่เราใส่ลงไปพอที่จะสุกพอดี เพราะมันจะเป็นการเคี่ยวที่ดีมากเลยครับ ตัวนี้ ไม่ยากไม่ยากครับตัวนี้ใครก็ทำได้ ลองดูออกมาคล้ายตุ๋นนะครับ
พระองค์เจ้าสวมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเปิดงาน 5 ทศวรรษมนุษยศาสตร์ 50 ปีแห่งความภาคภูมิ เวลา 15:09 น.วันนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสวมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังหอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทรงเปิดงาน
ครับผม เมื่อทำตามสูตรนะครับมันจะออกมาอย่างนี้นะครับ นี่เลย สีของสีสันของเป็นอย่างนี้ แต่ว่าเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีอะไรมากคือหลังจากขั้นตอนนี้คือเคี่ยวไปเรื่อยให้น้ำแห้งแล้วก็ นี่ครับเป็นอย่างนี้ นะครับเป็นอย่างนี้คือเคี่ยวให้มันเรื่อยๆคือ จบแล้วครับขั้นตอนนี้คือเสิร์ฟกินได้เลยนะครับ